จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมจ่าสิบตรีสมบัติเล็กคุณาครับ จิตอาสาพระราชทานกองพลพัฒนาที่หนึ่งครับ เจอกันอีกแล้วครับ วันนี้ผมรับหน้าที่เป็นพิธีกรภาคสนามครับ พาท่านผู้ชมมาชมกิจกรรมดีๆ มาทำกิจกรรมดีๆครับ และเนื่องด้วยวันนี้ครับ เรามาทำกิจกรรมจิตอาสาครับ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันประสูติของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ราชกัญญาครับ ตรงกับวันที่ แปด มกราคมของทุกปีครับ และวันนี้ครับเรามาทำจิตอาสานี่โดยมีท่านประธาน พาทำจิตอาสาวันนี้โดยท่านพลโทวรยศเหลืองสุวรรณครับ แม่ทัพน้อยที่หนึ่งรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคหนึ่งครับ ท่านเดินทางมาเป็นประธาน และตามด้วยท่านพลตรีณัฐพงษ์อัศวินวงศ์ครับ ผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่หนึ่งครับ และผู้บังคับบัญชากองพลพัฒนาที่หนึ่งครับ มาร่วมกันทำจิตอาสาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลครับ ในวันนี้ครับ ภาพบรรยากาศจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมไปครับ ต้องบอกเลยครับว่าวันนี้กิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับ ที่เราเกิดขึ้น ต้องบอกเลยครับว่าทำความดีด้วยหัวใจครับ สิ่งที่เราทำกิจกรรมวันนี้รู้ไหมครับคืออะไร การปล่อยสัตว์น้ำครับ ปล่อยสัตว์น้ำจำนวน สองหมื่นห้าพัน ตัวครับ เป็นปลาที่อาศัยอยู่ในน้ำจืดครับ ไปดูกันเลยครับปึ๊บเดินตามเดินตามเลย ครับก็ตอนนี้ประธานในพิธีกิจกรรมจิตอาสานะครับ ปล่อยสัตว์น้ำนะครับจำนวน สองหมื่นห้าพัน ตัวนะครับ เป็นปลาสร้อยนะครับ และก็ยังมีจิตอาสานะครับ ประชาชนในพื้นที่นะครับ มาร่วมทำการกิจกรรมจิตอาสาปล่อยปลาเนื่องในโอกาสนะครับ เฉลิมพระเกียรติ องค์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญานะครับ ในวันคล้ายวันประสูติตรงกับวันที่ แปด มกราคมของทุกปีนะครับ และในปีนี้ตรงกับวันที่ แปด มกราคมของทุกปีวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากท่านประธานนะครับ ได้มานำประชาชนในพื้นที่แล้วก็ผู้บังคับบัญชาของกองพลพัฒนาที่หนึ่งทำจิตอาสานะครับ เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาครับ ตรงกับวันที่ แปด มกราคมของทุกปี โดยการปล่อยสัตว์น้ำจำนวน สองหมื่นห้าพัน ตัวครับ ในวันนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศของจิตอาสาครับ เราทำความดีด้วยหัวใจครับ ไปดูภาพบรรยากาศครับ ต้องบอกว่าณแหล่งนี้ก็สายน้ำนะครับคือชีวิต นะครับคือชีวิตที่พูดถึงคือชีวิตหมายความว่า ในสายน้ำก็มีปลานะครับชาวบ้านที่อาศัยอยู่นะครับบริเวณ รอบๆโครงการนะครับก็จะมี สิ่งที่สามารถเรียกว่า พึ่งพากันนะครับพึ่งพากันในยามหิวโหย นะครับเติบโตสัตว์พวกนี้เติบโตไปเราก็สามารถ อาศัยนะครับพื้นที่อยู่ร่วมกันได้นะครับ ก็วันนี้โอกาสดีๆครับท่านประธานโดยท่าน พลโทวรยศเหลืองสุวรรณครับ แม่ทัพน้อยที่หนึ่งรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคหนึ่งนะครับ ได้นำพี่ๆจิตอาสาและผู้บังคับบัญชากองพลพัฒนาที่หนึ่งครับ ร่วมกิจกรรมปล่อยปลาครับโดยมี ท่านพลตรี ณัฐพงษ์ อัศวินวงศ์นะครับผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่หนึ่งร่วมปล่อยปลาเพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันคล้ายวันประสูติของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาด้วยครับณโครงการสวนป่าเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินี พระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับ อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีครับบรรยากาศก็ต้องบอกว่ามีชาวบ้านนะครับเต็มไปด้วยรอยยิ้มนะครับเต็มไปด้วยความสุขนะครับในการทำความดีด้วยหัวใจด้วยกันนะครับในการทำความดีด้วยหัวใจด้วยกันก็ บรรยากาศเหล่านี้ต้องบอกว่าการสิ่งที่เราทำไปคือสิ่งที่ เรา ได้รับ ในอนาคต นะครับ ต้องบอกเลยครับว่า เป็นภาพบรรยากาศที่ ชื่นใจนะครับ ในการทำความดี ย่อมมีสิ่งดีๆตอบแทนแน่นอนครับความสุข ก็ย่อมตอบกลับมาแน่นอนครับ ภาพบรรยากาศต่างๆนะครับ ของการทำความดีนะครับการปล่อยปลา นะครับพี่ๆจิตอาสาก็ได้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับทำความดีคนละนิดทำความดีคนละหน่อยนะครับความดีรวมๆกันก็เป็นความดีที่ยิ่งใหญ่นะครับโดยการทำจิตอาสานะครับโดยการทำจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจครับกับประชาชนในพื้นที่กับพี่ๆน้องๆนะครับและ วันนี้ ปลาเหล่านี้ก็จะเป็น แหล่งที่เราสามารถอุปโภคบริโภค นะครับต่อไปในอนาคตนะครับของชาวบ้านที่อยู่รอบๆโครงการแห่งนี้ครับ สิ่งดีๆครับเหล่านี้ครับ ภาพที่สวยงามนะครับเกิดขึ้น ด้วยคนละไม้คนละมือของเรานะครับ และวันนี้ครับต้องบอกเลยครับว่า มีความสุขครับมีความสุขมากๆเลยครับ การที่ได้มาทำจิตอาสาในวันนี้ก็ต้อง นะครับ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยครับจิตอาสาพระราชทานครับมีอะไรอยู่หน้าจอกดให้หมดเลยครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามมีอะไรกดให้หมดเลยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราครับจิตอาสาพระราชทานทางเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานครับและการทำความดีเหล่านี้ที่ขาดไปไม่ได้สถานที่สำคัญดีๆความรู้ดีๆแบบนี้ที่ขาดไปได้ ผมก็ต้องขอน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่พระองค์ทรงพระราชทานโครงการจิตอาสาเพื่อให้พาผู้ชมไปชมโครงการดีๆกิจกรรมดีๆที่เราไปทำกันครับและอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญครับถ้าท่านผู้ชมที่ชมอยู่นะครับเกิดเรื่องเดือดร้อนนะครับ เรามีพี่ๆจิตอาสาทั่วประเทศครับคอยบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศครับและอีกหนึ่งช่องทางครับสายด่วนฮอตไลน์ครับหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ครับเกิดเรื่องร้อนใจพี่ๆจิตอาสาทั่วประเทศพร้อมที่จะบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนทุกคนครับ และวันนี้ครับถึงช่วงท้ายแล้วครับเวลามีจำกัดครับผมครับ จ่าสิบตรีสมบัติเล็กคุณาครับจิตอาสาพระราชทานกองพลพัฒนาที่หนึ่งนะครับก็ต้องขอลาไปก่อน อี พี หน้าเราจะไปทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ที่ไหนจะไปทำอะไรติดตามไว้เลยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้อง ไทย